สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะขายดีมากเลยนะคะ เพิ่งเอาเข้ามาแป๊บเดียวนะคะ ขายไปแล้วนะคะ ต้องเติมใหม่แล้วนะคะ นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ มารีวิวให้ก่อนเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น MITSUBISHI PAJERO นะคะคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว จี ที คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่คือแบบว่าให้เห็นสภาพแบบเดิมๆอีกแล้ว ยังไม่ทำความสะอาดเลยนะคะ นี่ในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันค่ะ ในส่วนของรอบคันก็แม็กสี่ล้อเลยนะคะ ลูกค้า ให้เห็นเดิมๆเลย นี่สีขาวนะคะ อ่ะเดี๋ยวชมภายในนะคะ ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ด้านในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นอันนี้ลูกค้าท่านเก่าน่าจะแบบว่าแต่งเบาะมาเพิ่มนะคะ แต่ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือรอทำความสะอาดนะคะ ลูกค้า เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เนาะ ตรงนี้ค่ะ นี้คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้คือ นี่ค่ะ มีจอกลางด้วยนะคะนี่พร้อมเลยนะคะ นี่พับเบาะนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีคนนั่งด้านหลังนะคะ ก็สามารถเก็บพับเบาะวางของได้สบายเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะคันนี้นะคะเราเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสี่ MITSUBISHI PAJERO เครื่อง สองจุดห้า ตัว จี ที นะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้ลิงก์ YouTube นะคะ สอบถามรายละเอียดพลอยได้เพิ่มเติมเลยนะคะ ปรึกษาเรื่องอาชีพอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอคันไหนนะคะ ฝากติดตามชมด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ